ข่าวเนี่ย สำหรับผมสำคัญไหม สำหรับทฤษฎีที่ผมใช้อยู่สำคัญไหม ตั้งแต่ผมเทรดมานะฮะสิบปีนะ คุณต้องให้เครดิตผมนิดนึงนะ ที่ผมยังอยู่รอดปลอดภัยทำกำไรใช้ชีวิต ผม เคยเป็นนักเทรดสายข่าวมาก่อน นะครับ ตอนแรกเป็นนักเทรด ที่มองแต่พฤติกรรมของกราฟ ต่อมา ก็ไปศึกษาเรื่องเทคนิค นะครับ พวก indicator ต่างๆนะครับ อาร์ เอส ไอ Fibonacci Bollinger Band อี เอ็ม เอ ไปศึกษา แล้วก็ไปเป็นสายข่าว ไปดูข่าว อ่านข่าว วิเคราะห์ข่าว นู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วสุดท้ายก็กลับมาเทรดกราฟเปล่า นะครับ ก็คือไม่ได้ใช้อะไรเลย ไม่ใช้ทั้งข่าว ไม่ใช้ทั้ง อะไรครับ indicator นะครับ เป็นการเทรดกราฟเปล่า เพราะฉะนั้นการเทรดกราฟเปล่าของผมก็คือการดู price action ในรูปแบบของผมเป็นหลัก ไม่ใช่ price action ที่คุณไปซื้อหนังสือตาม on shelf ที่มันเขียนว่า price action มาอ่าน ว่านี่คือ morning star <laughs> หรือนี่คือ something นะฮะ มันคนละแบบกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะบอกทุกคนว่า ผมเชื่อว่าข่าว สำคัญครับ ทำไมถ้ามันไม่สำคัญผมไม่เอาเมมานั่งอ่านให้พวกคุณฟังหรอก แต่ที่ให้เอาเมมานั่งอ่านให้พวกคุณฟังเนี่ยนะ หรือเมมาวิเคราะห์ข่าวให้พวกคุณฟังเนี่ยนะ เพื่อให้พวกคุณรู้ว่า ทฤษฎีของเรา ข่าว ไม่ได้มีความหมายอะไรเลย นอกจากเป็นเครื่องมือของเจ้ามือ หรือเครื่องมือของ Federal Reserve Reserve System ข่าวเป็นแค่เครื่องมือของเจ้าที่ต้องการนำราคาไปให้ ถึงแนวรับแนวต้าน เพื่อให้เกิดการซื้อการขาย เพื่อให้ปริมาณ volume มันสูงขึ้นในช่วงเวลาระยะเวลาอันสั้น เพราะฉะนั้นถามว่าผมเชื่อถือตัวเลขข่าวพวกนี้ไหม ผมไม่เชื่อเลย แต่ผมแค่รู้ทันพวกเขาว่า ถ้าเขาออกตัวเลขมาแบบนี้ คนส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในโลกที่มันเทรดแพ้เนี่ย ต้องการออกออเดอร์ไปในทางไหน ถ้าคุณคิดได้แบบเจ้า คุณก็จะเป็นคนสุดท้ายที่แพ้ เพราะคุณจะเป็นคนส่วนน้อย เพราะถ้าคุณแพ้ แปลว่าเขายอมจ่ายเงินคนส่วนมาก ถูกไม่ถูก ถูกไหม ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทฤษฎีเทรด กราฟเปล่า ด้วย price action นี้นะครับ จิตวิทยาแท่งเทียน ความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนกับ volume นะครับ เป็นทฤษฎีที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้เรา อ่านใจเจ้ามือออก เจ้ามือก็คือธนาคารกลางของประเทศต่างๆ ที่เขามีการจับมือและตกลงกันนะครับ เขาเอาตัวเลขสามเดือนที่แล้วมาประกาศวันนี้ แล้วคนก็เอาตัวเลขที่เขามาประกาศวันนี้ทั้งที่มันเป็นตัวเลขของสามเดือนที่แล้วมันเล่นกัน กลายเป็น banker player เลยบาคาร่าเลยทีนี้นะฮะแย่เลย กลายเป็นการเล่นหวยเล่นพนันออกออเดอร์ก่อนกราฟมา กราฟอดีตที่มันผ่านไปแล้ว ราคาที่มันวิ่งผ่านไปแล้ว ราคา สองพันหกสิบเก้า สองพันเจ็ดสิบ สองพันเจ็ดสิบห้า มันคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว แล้วถ้ามันจะขึ้นไปอีก มันไม่ได้ขึ้นไปด้วยเหตุผลเดียว กับเหตุผลที่มันได้ขึ้นไปแล้ว คุณเข้าใจความหมายผมปะเนี่ย ครั้งที่แล้วมันอาจจะขึ้นเพราะการประกาศดอกเบี้ย ครั้งที่แล้วมันอาจจะขึ้นเพราะมีคนยิงขีปนาวุธ ครั้งที่แล้วมันอาจจะขึ้นเพราะอาจจะเกิดภัยธรรมชาติ หรือการกราดยิงครั้งยิ่งใหญ่ หรืออาจจะคองเกรสระเบิดขึ้นมา หรืออะไรก็ตามแต่ แต่ราคาที่มันวิ่งผ่านเส้นราคาที่คุณเห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้ มันคืออะไร มันเกิดขึ้น ตัวเลขมันเหมือนเดิมใช่ แต่เหตุการณ์มันไม่เหมือนเดิม เมื่อเราไม่รู้อนาคต เมื่อเราไม่รู้อนาคต แปลว่าเราไม่สามารถคาดการณ์กราฟในอนาคตได้ถูกไหมครับ เราจึงต้องมีทฤษฎีที่จับต้องได้และล็อกมันเอาไว้ได้เลยว่า ต่อให้ไม่มีข่าวเลย เราก็ต้องเทรดได้ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่สนใจข่าว แต่ข่าวที่มีอิทธิพลมากๆ เช่น non farm payroll การประกาศตัวเลข สวัสดิการการว่างงาน การประกาศอัตราดอกเบี้ย การเลือกตั้งประธานาธิบดี ข่าวใหญ่ๆ พวกนี้เราค่อยไปโฟกัส แล้ว predict หรือว่ามีการคาดการณ์ล่วงหน้า แล้วสุดท้ายคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากข่าวออก คุณรู้ไหมครับ มันวิ่งขึ้นเสร็จ มันวิ่งลงเสร็จ มีคน follow buy คน follow sell แล้วมันก็กลับมาอยู่ตรงกลาง แล้วพวกคุณก็เรียกมันว่า สามเหลี่ยมชายธง ศัพท์เก่าไหม นักเทรดรุ่นเก่าจะใช้คำว่าสามเหลี่ยมชายธงแปลว่าอะไร กราฟกำลังจะเลือกทาง เออ กูรู้แล้วว่ามันกำลังจะเลือกทางขอโทษครับ รู้แล้วว่ามันกำลังจะเลือกทาง เพราะมันเลือกทางไปแล้วเมื่อกี้แล้วมันก็มาทำสามเหลี่ยมใหม่ทำไมมันถึงมาทำสามเหลี่ยมเสมอคุณรู้ไหม เพราะผมมีความเชื่อว่าข่าวเป็นเครื่องมือของเจ้า ที่นำราคาให้ไปชนแนวรับแนวต้านเพื่อให้เกิด volume ในการซื้อขาย และตลาดมีหน้าที่ทำให้แนวต้านที่อยู่ข้างบนเนี่ยต่ำลงมา และแนวรับที่อยู่ข้างล่างเนี่ยสูงขึ้นมา ให้คน sell ได้ในราคาที่แย่ลง คน buy ได้ในราคาที่แย่ลงก่อนที่กราฟจะเลือกข้าง เพราะฉะนั้นเมื่อมีการสะสม volume ฝั่ง buy ไว้มากกว่าฝั่ง sell กราฟจะทุบตัวลง แต่ถ้ามีการสะสม volume ฝั่ง sell มากกว่าฝั่ง buy กราฟจะยกตัวขึ้น ถ้าผมพูดแบบนี้ แปลว่าอะไรครับ ผมเชื่อว่าตลาดนี้มีเจ้าและมีคนกด enter เพื่อให้กราฟวิ่งไปยังราคาที่เขาต้องการอยู่ ไม่ได้เกิดการ matching order อย่างที่พวกคุณเข้าใจแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นหยุดโลกสวยแล้วฟังที่ผมพูด ทุกโบรกเกอร์ก็เหมือนเป็นบ่อน ต่อให้ส่งไปที่ธนาคารกลาง ก็ไม่ต่างกัน ท้ายที่สุดแล้วออเดอร์ของพวกคุณทุกคน ตลาดเห็น MetaQuotes ส่งออเดอร์ไปที่ธนาคารไปที่ แอ แอล พี ไปที่ Omnibus ก่อนจะไปถึงธนาคารกลางของแต่ละประเทศที่จะรับออเดอร์ของพวกคุณ เขาเห็นหมดแล้วว่าคนทั้งโลก buy อยู่ที่ราคาเท่าไหร่บ้าง sell อยู่ที่ราคาเท่าไหร่บ้าง ในทุกๆสินทรัพย์ เพราะฉะนั้นทุกการเคลื่อนที่ของกราฟ มันมีนัยยะสำคัญ ทุกการเคลื่อนที่ของกราฟ ให้คุณมองลงไปเลยว่าเวลาคุณชนะมันมีคนแพ้อยู่ภายใต้การชนะของคุณ แล้วขณะที่คุณแพ้มันมีคนชนะภายใต้การพ่ายแพ้ของคุณ แต่ท้ายที่สุดแล้วทั้งคนที่ชนะและคนที่แพ้จะแพ้ทั้งหมด ถ้าคุณไม่ได้เป็นเจ้า ตอนนี้ใครเข้าใจแล้วบ้างฮะ ว่าผมบอกอะไรพวกคุณอยู่เนี่ย เข้าใจแล้วใช่ไหม เข้าใจแล้วพยักหน้าสองที โอเค นะฮะข่าวเป็นเครื่องมือของเจ้าที่ต้องการนำพาราคาให้ไปชนแนวรับแนวต้าน เพื่อสะสม volume ฝั่ง buy และฝั่ง sell เพื่อให้เกิดการซื้อเกิดการขาย เพื่อให้ราคาการขายแย่ลง ราคาการซื้อแย่ลง หลังจากนั้นก็จะเลือกทาง คุณเข้าใจยังว่าทำไมกราฟมันถึงเป็นสามเหลี่ยมตลอด เป็นสามเหลี่ยมตลอด เป็นสามเหลี่ยมตลอด ไม่สามเหลี่ยม sideway ลงก็สามเหลี่ยม sideway ขึ้นใช่ไม่ใช่ เพราะอะไรครับ คุณจะใช้เส้น indicator ลากยังไงก็ตามแต่ คุณจะเจอสามเหลี่ยมตลอด ไม่ว่าจะเป็น month week day เอช โฟร์ เอช วัน เอ็ม สามสิบ เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า เอ็ม หนึ่ง คุณจะเจอสามเหลี่ยมในทุกๆ time frame เลย เพราะว่าตลาดต้องการให้คนได้ราคาซื้อที่แย่ลง ราคาขายที่แย่ลง และวัดปริมาณการซื้อขายว่าฝั่งไหนมากกว่ากันก่อนที่ตลาดจะเลือกทางไปจัดการฝั่งมากก่อน แล้วค่อยกลับมาจัดการฝั่งน้อย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมจะบอกพวกคุณกำไรแล้วปิดซะ เข้าใจยัง เวลาคุณออกออเดอร์ทำตามทฤษฎีทุกอย่างได้ไม้ที่ดีที่สุดมา อยากเก็บเรื่องของคุณ แต่ความจริงที่ผมอยากจะบอกคุณเพิ่มเติมในวันนี้ในทฤษฎีนี้ก็คือ เมื่อตลาดเลือกทางแล้ว แล้วคุณไม่ต้องไปมองถึงคำว่า trend Trend is the best friend เอาออกไปจากหัวคุณเลย เมื่อตลาดเลือกทางแล้ว มีการบินอย่างรุนแรงหรือทุบอย่างรุนแรงแล้วคุณอยู่ในฝั่งที่กำไร ปิดซะ เก็บกำไรเข้าพอร์ต เข้าใจยัง เข้าใจยัง หลังจากนั้นมันจะ sideway ช่างมันให้มัน sideway ไป แล้วอ่าน price action ใหม่ ตั้ง buy limit sell limit ใหม่ ติดอะไรเล่นอันนั้น เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นในขณะที่เรา sell แล้วเราขาดทุนมีคนที่เขา buy แล้วเขากำไร ไม่เป็นไรเราเล่นคนละเกม เราต้องแก้ไม้สลับไม้เล่นส่วนเขาก็มีหน้าที่ถือกำไรไป ถ้าถ้าเกิดเรากำไรเมื่อไหร่เขาก็ขาดทุนถูกไหม เพราะฉะนั้นนี่มันคือตลาดที่เป็น zero sum game ไม่มีใครชนะตลาดนี้ไปได้ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจอีกว่า ไอ้กราฟที่อยู่ตรงหน้าคุณเนี่ย มันมีคนที่ control อยู่ เมื่อเรารู้ว่าตลาดทำแบบนี้ แล้วตลาดจะฆ่าคนส่วนมากได้ เราจงเป็นคนส่วนน้อย เพราะฉะนั้นทฤษฎีนี้ที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ย จะทำให้คุณสามารถอ่านกราฟนี้ได้เป็นแบบ pattern แบบตายตัวแบบ fix เลย ว่าจะต้องเป็นแบบนี้ และจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น ไม่มีข้อยกเว้นด้วย